G'day guys and gals. The rainy season is with us and the jungle squeezes the road.
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ตอนเช้าหลังจากที่สุภลักษณ์ไปเดินออกกำลังกายกับแชมเปี้ยนสามสามกลับมาถึงบ้าน ชงกาแฟทำอาหารเช้าให้ลุงจรและสุภลักษณ์เสร็จ สุภลักษณ์ล้างชามอยู่ ลุงจรเดินไปตัดหญ้าแล้วค่ะ พอดีออกมาได้ยินเสียงตัดหญ้าก็เลยไปจับภาพมา เพื่อที่จะได้บันทึกเป็นกิจกรรมของลุงจรตัดหญ้าวันนี้ค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่เกือบจะเก้าสิบนาทีค่ะ ก็เลยบอกให้แกพัก เพราะว่าแกเห็นแกนั่งพัก เอ่อ พักเหนื่อยอยู่พักหนึ่งค่ะ แล้วก็ยังไงพรุ่งนี้ลุงเหลิมเขาก็ต้องเข้ามาทำงานอยู่ดี แต่ว่าแกอยากจะทำตามภาษาของแกนะคะ คนขยัน diligent man my husband and uh, I don't want him to work hard because he can with uh, can อาจจะเป็น heat stroke ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็กลัวสุภลักษณ์เคยเป็นแล้ว ก็เลยกลัว heat stroke ถึงแม้ว่าไม่มีแสงแดดจัดมีแสงมีอากาศมืดครึ้มแบบนั้นมันรู้สึกที่จะร้อนแบบประเภทอบอ้าวค่ะ ถ้าแกลงไปทำตัดสวนตัดหญ้าแบบนั้นสุภลักษณ์ก็ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย ไม่อยากให้แกทำคนเดียวนะคะ ยังมีฝนมืดฟ้าฝนอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในบ้านแล้วค่ะ
Yeah, it's looking cleaner and tidier. We, we're thinking about another mower we can pull behind the A T V so I can get the top bit done that we've just had levelled out. Uh,
ค่ะน่าเห็นลุงจรนั่งพักอยู่ค่ะ ก็เลยออกไปดูค่ะ กลัวแกเป็น heat stroke กลัวแกเป็นในความร้อนนะคะ แกก็ยังไม่หยุดนะคะ ก็แค่คนขยันนะคะ เป็นแบบนี้แหละค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Yeah, see you later, guys. Um, thanks for the subscription.